ยกไปรอเพื่อนกันดีคุณผู้ชมฮะ ทำได้หนึ่งครั้งคุณผู้ชมครับอย่างสมศักดิ์ศรีครับต้องชื่นชมครับ
อ่า ขวาด้วยนะ
ไปสร้างชื่ออีกครั้งสำหรับ Vampire Esports ทีม esports จากประเทศไทยใน line-up เกม pubgmobile ด้วยการไปป้องกันแชมป์ในรายการ pubgmobile World Invitational สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย รับเงินรางวัลพร้อมรวมโบนัสอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท สำหรับ วี พี อี pubgmobile ถือเป็นทีม esports อันดับต้นๆของประเทศ โดยก่อนหน้านี้พวกเขาเคยสร้างชื่อมาแล้วจากการคว้าแชมป์ในรายการเดียวกันเมื่อปีก่อน ซึ่งในครั้งนั้นพวกเขาเก็บเงินรางวัลรวมมาได้ ยี่สิบห้า ล้านบาท และนี่ถือเป็นการป้องกันแชมป์ได้สำเร็จของพวกเขา นับแค่การได้แชมป์รายการนี้ สอง ปีซ้อนก็กวาดเงินรางวัลไปแล้ว ห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ในปีนี้แวมไพร์มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นด้วยการเสริมทัพผู้เล่นตัวโหดถึง สอง คน นั่นก็คือโทนี่เคและนูซี่ เข้ามาผนึกกำลังรวมกับ line-up เดิมอย่างเรเวนคอร์ ชเวฟ ฟุก ทีเอช และสโตน ซึ่งแฟนๆ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า line-up นี้ถือเป็น line-up ที่ดูจะมีความลงตัวและน่ากลัวสำหรับคู่แข่ง ย้อนผลงานของพวกเขาก่อนจะไปป้องกันแชมป์ที่ซาอุดิอาระเบียกันสักหน่อยค่ะ พวกเขาสามารถคว้ารองแชมป์โปรลีกไทยแลนด์สปริง สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะลัดฟ้าไปแข่งขันรายการซูเปอร์ลีกเซาท์อีสต์เอเชียสปริง สองพันยี่สิบสาม และจบด้วยอันดับ สี่ หลังจากนั้นกลับมาคว้าแชมป์ในรายการโปรลีกไทยแลนด์ฟอล สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับรับเงินรางวัลราว ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ส่วนผลงานของพวกเขาในรายการ World Invitational ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เพราะทำแต้มทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น ก่อนจบด้วยสกอร์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แต้ม ทิ้งอันดับ สอง อย่าง ซิก ทู เอช ทีมจากประเทศจีนถึง แปดสิบเก้า คะแนนเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้พวกเขายังทุบสถิติการแข่งขันจากปีก่อนๆแบบยับยับ ตั้งแต่เป็นทีมที่กินไก่มากที่สุด สี่ ครั้ง ทำลายสถิติเดิมของทีมตัวเองที่ทำเอาไว้ สาม ครั้ง และเป็นทีมที่จบแต่ละเกมอยู่ในอันดับท็อป สาม มากที่สุดถึง สิบ เกม ขณะที่ผู้เล่นอย่างชเวฟทำสถิติช่วยเพื่อนมากที่สุดถึง สิบแปด ครั้ง และโทนี่เคเป็นผู้เล่นที่ kill คู่ต่อสู้มากที่สุด ห้าสิบสาม kill ซึ่งโทนี่เคณัฐวุฒิเมตตาวีรคูณผู้เล่นวัย สิบเจ็ด ปี ต้องบอกว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เขาเฉิดฉายจริงๆค่ะ เพราะว่าคว้ารางวัลส่วนตัวเกือบครบ ไล่ตั้งแต่ เอ็ม วี พี ประจำทัวร์นาเมนต์ ผู้เล่นที่ kill ทำ damage และ headshot ได้มากที่สุด ผู้เล่นที่ kill และน็อกฝ่ายตรงข้ามด้วยระเบิดมากที่สุด ผู้เล่นที่ช่วยชีวิตเพื่อนร่วมทีมมากที่สุดในแต่ละเกม ขาดเพียงแค่รางวัลผู้เล่นที่สังหารคู่แข่งจากระยะไกลที่สุด ซึ่งตกเป็นของทีดักจากบ็อกเกมมิ่งเวียดนาม รวมๆแล้วครึ่งปีนี้แวมไพร์รับทรัพย์จากการทำเงินรางวัลไปแล้วกว่า ยี่สิบสามจุดสอง ล้านบาท และหลังจากได้แชมป์ World Invitational อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ eSport Earning ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมสถิติด้านเงินรางวัลของทีมและนักกีฬา eSport ทั่วโลก เผยว่าสโตน ภูรินทร์ร้องขันแก้ว หนึ่งในผู้เล่นของทีมกลายเป็นนักกีฬา eSport ที่ทำเงินรางวัลรวมสูงสุดเป็นอันดับ ห้า ของประเทศ จากยอดรวมประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท หลังจากโลดแล่นอยู่ในวงการนี้มานาน ห้า ปี ส่วนนักกีฬาที่มียอดทำเงินรางวัลสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของไทยยังคงเป็นของอนุชาจิระวงศ์หรือว่าแจ๊บ player Dota ทู ที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับ Talon eSport โดยทำเงินรางวัลตลอดการเล่นอาชีพตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ไปแล้วรวม ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ การป้องกันแชมป์ของ Vampire Esports ในครั้งนี้ถือเป็นการตอกย้ำว่า eSport ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ในการต่อสู้เพื่อความฝันในเส้นทางที่ตัวเองรัก และหลังจากนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีม Vampire Esports กันต่อ ในรายการ พับจี Mobile Super League Southeast Asia Fall สองพันยี่สิบสาม ที่มาเลเซีย ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ข่าวสด สปอร์ตrecap ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ